สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ มาที่แปลงนาของคุณพี่ชำนาญย้อยแสงค่ะ อยู่คลอง สิบเก้า อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้คุณพี่เขาจะฉีดโฟร์ทรีกับอะมิโนแบคตัวนี้นะคะ ฉีดพร้อมกันเป็นระยะข้าวของก้มรวงนะคะ เป็นฉีดระยะที่สี่นะคะ วันนี้จะให้คุณพี่เขาผสมเองนะคะ เดี๋ยวคุณพี่เขาจะได้ทำได้นะคะ เวลาอ่าเราไม่ได้มานะคะอ่าเดี๋ยวให้คุณพี่ผสมนะคะ ที่สิบเก้าไร่เดี๋ยว อันนี้คราวที่แล้วเราใช้ไปครึ่งซองนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งซองที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวให้คุณพี่เขาใช้ให้หมดเลยนะคะ โอเค คุณพี่ทำได้เลยจ้าตักแบบนี้นะคะ ใช้น้ำธรรมดาค่ะ อันนี้คือหนึ่งช้อนปาดนะคะ ที่ว่านับนับว่าหนึ่งช้อนเนี่ย สิบเก้าไร่ อันนี้คือ ปกติก็คือสิบเก้าช้อนนะคะ อันนี้เราใช้ครั้งที่แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเทให้หมดนี่แหละ อ่า ตัวนี้เขาจะละลายน้ำง่ายนะคะ เขย่านิดหน่อยก็เข้ากันเลย ตัวอะมิโนแบคนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลให้แก่ข้าวนะคะ ช่วยทำให้เมล็ดเต่งตึงใสนะคะ เม็ดใส แล้วก็ทำให้ เมล็ดข้าวเนี่ยโตสุดสายพันธุ์นะคะ มีน้ำหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วครั้งครั้งที่สี่ก็คือใช้ตัวนี้กับตัวโฟร์ทรีนะคะ คู่กันนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะ จะ เป็นจุลินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะ อัตราการใช้นะคะอะมิโนแบค ห้าสิบซีซี ถึง หนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ นาสิบเก้าไร่ใช้หมดขวดเลยจ้า โอเค